สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง บ้านขายโลงศพ เรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ ที่มามาจากรายการ The Shock ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งเจ้าของเรื่องนั้นชื่อคุณหมวย ได้โทรไปเล่าเรื่องประสบการณ์ผีๆจากการที่เธอและบ้านของเธอนั้นเปิดกิจการขายโลงศพและสิ่งที่เจอนั้นก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ เดิมทีคุณหมวยนั้นนะครับ เป็นคนภาคเหนือ อาศัยอยู่กับยาย แต่แล้วตอนประถมศึกษาปีที่ห้า หมวยต้องย้ายมาอยู่กับแม่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งบ้านที่หมวยย้ายเข้าไปอยู่นั้นนะครับกับคุณแม่ ได้เปิดกิจการขายโลงศพ โดยเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น ร้านนี้จะติดกันสองคูหา โดยที่คูหาแรกนั้นนะครับจะเต็มไปด้วยโลงศพแบบต่างๆ ที่วางเรียงรายกันแบบหนาแน่น จนมีแค่ทางเดินแคบๆให้เดินเข้าไปได้เท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งคูหาจะเป็นส่วนที่จัดวางสินค้าขายของสังฆภัณฑ์สำหรับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ ในตอนแรกๆนะครับ คุณหมวยยอมรับว่ารู้สึกกลัวมากครับ เพราะนอกจากบ้านจะเต็มไปด้วยโลงศพแล้ว ในแต่ละมุมห้องนั้นก็ยังมีผ้ายันแปะติดไว้จนทั่ว แต่อย่างไรก็ตาม คุณหมวยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆนะครับ และกระทั่งช่วงบ่ายวันหนึ่งครับ เป็นวันหยุดของเธอ ขณะที่หมวยนั้นอยู่ในอาคารคูหาแรกคนเดียว ซึ่งเป็นที่ใช้เก็บโลงศพ โดยที่แม่กับอาของคุณหมวยนั้นนะครับกำลังทำธุระขายของกันอยู่อีกหนึ่งคูหาทำให้หมวยนั้นนะครับ อยู่คนเดียวในคูหาที่เอาไว้สำหรับเก็บโลงศพ และขณะที่หมวยนะครับกำลังนั่งมองส่องกระจกอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบามาที่ข้างหู เรียกชื่อของเธอ หมวย แม้จะเป็นแค่ลมเพียงแผ่วเบานะครับ แต่มันก็ทำให้อาหมวยนั้น รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที มองไปรอบๆตัวก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเลย นอกจากเธอ และที่สำคัญนะครับ ห้องเก็บโลงศพนั้นนะครับ ในช่วงบ่าย แสงแดดจ้า แต่เนื่องด้วยในห้องนั้นมีโลงศพตั้งอยู่มากมาย และแน่นขนาดจนทำให้แสงแดดก็ไม่สามารถส่องเข้ามาถึงด้านในของห้องได้ จนทำให้ด้านในของห้องนั้นมีความมืดชวนให้หมวยนึกได้เพียงว่า นี่มันไม่น่าใช่เสียงคน น่าจะเป็นผีแน่ๆเลย แต่ไม่ทันที่เธอจะได้คิดไปมากกว่านั้นนะครับ เสียงเดิมก็แว่วเข้ามาอีก หมวย คราวนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้คิดอีกแล้วเธอมั่นใจว่าเธออยู่คนเดียวแน่นอนเธอจึงรีบลุกหนีแล้ววิ่งไปหาแม่ ที่ขายของอยู่อีกหนึ่งคูหากับอาพอถึงหน้าแม่นะครับหมวยก็ได้ถามแม่ว่า แม่แม่เมื่อกี้ได้เรียกหนูหรือเปล่าหนูได้ยินเสียงแม่เรียก อืมไม่นะแม่ไม่ได้เรียกเลยและแม่ก็ยังไม่ได้เดินมาทางนั้นเลยด้วยแม่ขายของอยู่ห้องนี้ตั้งนานแล้ว แม่ได้ตอบหมวยอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคำตอบของแม่นั้นทำให้หมวยขนลุกไปทั้งตัวอย่างไรก็ตาม เรื่องที่หมวยได้ยินเสียงคนเรียกนั้นมันก็ยังคาใจอยู่นะครับ จนกระทั่งหมวยได้ขึ้นม.ปลาย และเย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียนหมวยกลับมาถึงบ้าน แล้วได้ขึ้นไปที่ชั้นสองของห้องห้องของหมวยนะครับอยู่ทางด้านหลัง แล้ววันนั้นอากาศร้อนมากเธอจึงเปิดประตูห้อง รวมถึงประตูห้องนอนใหญ่ ที่อยู่ด้านหน้าและประตูกระจกระเบียงห้องนั้นเพื่อให้อากาศระบายและถ่ายเท เนื่องจากว่าประตูทั้งสามบานนั้นนะครับตั้งอยู่ในแนวเดียวกันพอดีเธอจึงล้มตัวนอนลงบนที่นอนครับด้วยความอ่อนเพลีย และสักครู่หนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาบริเวณชั้นสองตรงไปทางระเบียงเธอเข้าใจว่าเป็นแม่นะครับ เธอจึงทักออกไปว่า แม่แม่เหรอ จะไปเก็บผ้าห่มที่ตากไว้ใช่ไหมไม่ต้องไปเก็บนะเดี๋ยวหนูไปเก็บเองเมื่อหมวยพูดเสร็จดังนั้นนะครับ เธอก็จะพยายามลุกออกจากที่นอนแต่เธอจะพยายามลุกเท่าไหร่นะครับเธอก็ลุกไม่ขึ้น ทำได้เพียงแค่ลืมตามองไปทั่วๆจนสังเกตเห็นเงาดำๆครับ วิ่งไปวิ่งมารอบเตียง ทั้งยังกระโดดขึ้นลงเตียงของเธอ เสียงเด็กเล่นหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานแต่หากว่าตอนนี้นะครับเธอไม่ได้สนุกด้วยเลยหมวยก็พยายามดิ้นรนและขยับร่างแต่ไม่มีการตอบสนองเลยนะครับเธอจะร้องตะโกนออกไปก็ทำไม่ได้ และเสียงดังกล่าวนั้นก็ยังคงดังอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่ามันจะดังขึ้นเรื่อยๆซะด้วยหมวยนะครับพยายามตั้งสติและพูดในใจว่า มา มาหลอกก็มาเลยฉันไม่กลัวแล้วจะทำอะไรก็ทำ ฉันไม่กลัวนะ ในที่สุดครับเธอก็สามารถขยับร่างกายได้อีกครั้งดูเหมือนว่าความมุ่งมั่นและความกล้าหาญในการท้าทายผีครั้งนี้ จะได้รับรางวัลตอบแทนโดยการที่ขยับตัวได้และผีเริ่มกลัวเธอ หลังจากพยายามตั้งสติอยู่นานหมวยได้คิดทบทวนว่าอะไรได้เกิดขึ้นพอมองไปรอบๆนะครับ ก็สังเกตได้ว่าหน้าต่างห้องของเธอนะครับที่เปิดอยู่ และวิวที่อยู่ข้างนอกก็เป็นตึกโรงพยาบาลพอดีใช่ครับอาคารหลังนี้ที่หมวยอยู่นั้นติดกับรั้วโรงพยาบาลครับอีกทั้งหน้าต่างของห้องที่หมวยอยู่ก็ยังตรงกับห้องดับจิตพอดีอีกด้วยมันเรียงกันเป็นแนวเป็นแถวเดียวกัน อย่างน่าแปลกใจเลยครับ และนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาเรียกกันว่าทางผีผ่าน หลังจากวันนั้นนะครับหมวยก็ได้ย้ายไปนอนกับแม่และน้องอีกตึกหนึ่ง ซึ่งห้องนอนนั้นมีเตียงขนาดใหญ่อยู่สองเตียงติดกัน คืนนั้นมีหมวยแม่น้องและอาสาวอยู่ด้วยกัน แม้จะมีคนอยู่เยอะนะครับ แต่จะว่าไปแล้วหมวยก็รู้สึกว่าอาคารหลังนี้นะครับมันน่ากลัวกว่าหลังที่ใช้เก็บโลงศพเสียอีกแม้จะอธิบายไม่ได้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ที่บริเวณเพดานของมุมห้องแต่ละมุมนั้นนะครับ มีรอยคราบที่เกิดจากการไหลซึมของน้ำฝน ลงมาโดนฝ้าแต่ความรู้สึกลึกลับที่สัมผัสได้ มันทำให้หมวยนั้นมองเห็น คราบน้ำนั้นเป็นรูปใบหน้าของผู้หญิงที่มีแววตาเศร้าสร้อย ทำให้หมวยนั้นไม่กล้ามองขึ้นไปบนฝ้านั้นเลย ขณะที่เธอนอนอยู่นะครับ จู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นตัวขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงคนคุยครับและเสียงนั้นหมวยได้รู้จักดีครับเป็นเสียงของแม่และอา แต่บทสนทนาที่คุยกันนั้นพอจับใจความได้ว่าทั้งสองคนนั้นนะครับกำลังคุยกันเรื่องผี แถมเรื่องที่เล่านั้นก็ชวนสยองจนขนหัวลุก แต่หมวยไม่กล้าจะลุกขึ้นมาดูหรือถามนะครับเพราะเกรงว่าถ้าลุกขึ้นมาแล้ว ถ้าเห็นว่าแม่กับอายังนอนอยู่เฉยๆ แล้วใครล่ะที่นั่งคุยกันอยู่ เลยทำให้หมวยนั้นไม่กล้าลุกขึ้นมานะครับ และพอเช้าวันนั้นหมวย ก็ได้ถามแม่ไปว่า แม่แม่เมื่อคืนนึกยังไงกันถึงลุกขึ้นมาเล่าเรื่องผีกันตอนดึกอืมเล่ากันซะน่ากลัวเลย แต่คำตอบนะครับที่ออกมาจากปากของแม่ทำให้หมวยนั้นต้องขนหัวลุกขึ้นไปอีก เพราะแม่ได้ตอบว่า อืมเปล่านะ ไม่มีนะ ไม่มีใครลุกขึ้นมาคุยกันหรอกลูกเขานอนกันหมดใครจะบ้าลุกขึ้นมานั่งคุยกันตอนดึกๆก็นอนปกติดีนี่ และภายหลังนะครับ และภายหลังนะครับ ตึกหลังนี้ก็เปิดให้คนมาเช่าอยู่อาศัย โดยได้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นผู้มาเช่า ซึ่งก็พบเจอกับเรื่องราวที่ไม่สามารถอธิบายได้เช่นกัน โดยปกติเวลาก่อนที่จะขายโลงได้หรือมีคนมาซื้อ มักจะเกิดเหตุการณ์เรียกกันว่าโลงลั่น กล่าวคือ จะมีเสียงเหมือนใครมาเคาะโลงครับ หรือแม้กระทั่งแม่ของหมวยก็ยังเจอเรื่องราวแปลกๆแล้วก็มาเล่าให้หมวยฟังนะครับแม่เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งได้มีลูกค้ามาซื้อโลงศพที่ร้านจะเอาโลงแบบนี้ราคาเท่านี้แล้วก็หันหลังกลับไป อีกไม่เกินสิบนาทีก็มีรถกระบะคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าร้านและมาหาซื้อโลงศพเป็นโลงศพอันเดียวกันกับที่ชายคนนั้นชี้และตกลงกันในราคาที่ขายเมื่อสักครู่ด้วยทางแม่ของหมวยก็เลยถามว่าพี่ใครเสียเหรอคะ ทางญาติของคนตายนะครับที่ได้มาซื้อโลงศพก็ได้บอกว่า อ๋อเป็นน้องชายนะครับ เพิ่งเสียเมื่อคืน เลยมาซื้อโลงศพไว้ก่อน เนี่ยครับ รูปของน้องชายผม และทันทีที่แม่ของหมวยได้เห็นรูปนั้นแม่ของหมวยนั้น ก็ถึงกับตัวชา หน้าชาแขนชาไปทั้งตัวไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเพราะรูปที่ชายคนนั้นให้ดูกับชายคนที่มาซื้อโลงก่อนหน้านี้มันเป็นรูปคนคนเดียวกัน ก็จบลงไปนะครับสำหรับ บ้านขายโลงศพ ถ้าชอบเรื่องนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง ฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ